สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็บ่มีภาพใต้น้ำครับผม บ่มีกล้องบ่มีงบครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งเอาผลงานครับพี่น้องครับ และ <coughs> สถานที่ดำยิงครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นสระโล่งๆ กว้างๆ สระบัวครับพี่น้อง บ่มีกอไม้กอไผ่ครับ ตามป่าบัวป่าแหนครับพี่น้องครับ มาเบิ่งผลงานครับ บ่มีกล้องดำครับพี่น้อง เอาเบาๆ ครับพี่น้องครับมื้อนี้ นะครับ สามแต้มครับ ปลากระสูบขีดครับ ปลาสะโดครับ สะโดตัวนี้ก็สิประมาณ 3 โลครับ ตัวนี้ก็สิประมาณสูสีกันครับ หนัก หนักครับ <laughs> นี่ครับ ใส่งามครับพี่น้องครับ เป็นป่าบัวครับพี่น้อง ป่าขี้แหนครับ อยู่ที่จังหวัดนครพนมครับ อำเภอนาหว้าครับ ครับ เอาครับ ฝากผลงานไว้ส่ำนี้ครับผม บ่มีคลิปให้ชมครับ บ่มีภาพให้เบิ่งครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ดำยิงบ่มีกล้องครับพี่น้องครับ นี่ครับ ปืนที่ใส่ก็ 80 เซนครับพี่น้อง เฮ็ดเองครับ กะบอกนี่กะ โอ้ คุ้มแล้วครับ ใส่มาหลายปีแล้วครับตัวนี้ 2 ปี 3 ปีแล้วครับ เดี๋ยวฮอดบ้านจั่งอันชั่งให้เบิ่งครับพี่น้องว่ามันจักโลครับ โอ้ พี่น้องครับ ปลาขึ้นครับ ปลาใหญ่ขึ้น เอาครับพี่น้องครับ กะส่ำนี้ครับผม ฝากผลงานไว้ครับ เอาครับพี่น้องครับ กะฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ครับผม บ่มีกล้องดำครับ เบิ่งแต่ภาพครับ เบิ่งแต่โตนี่แหละครับพี่น้อง บ่มีช็อตให้ยิงครับ บ่มีช็อตยิงให้เบิ่งครับ เดี๋ยวมีงบจั่งว่ากันใหม่ครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับ ฮอดบ้านแล้วครับ เบิ่งน้ำหนักตัวปลาครับ อุ้ย 3 กิโลครับพี่น้อง 3 โลเป๊ะครับ มาดูครับ เอาครับ มันกระสูบขีดครับ 3 โลครับผม อีกตัวหนึ่งเพิ่นเอาไปก่อนแล้วครับ บ่ได้ชั่งครับ กระสูบขีด 2.5 ครับผม โอ้ 2 กิโล 5 ครับ 2 โล 5 โอ้ ตามีนี่นะพี่น้อง เกือบขาดครับ นะครับ พร้อมที่สิคั่วครับ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ครับผม บ่มีภาพใต้น้ำครับ เบิ่งแต่โตนะพี่น้องเนาะ ฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ